สีสวยนะคะสำหรับไม้มงคลค่ะ นี่จะเป็นฤาษีผสมค่ะ และนี่ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะฤาษีผสมเขาจะมีหลายสายพันธุ์มาก เขาจะมีเสน่ห์แล้วก็สวยงามอยู่ตรงใบนี่แหละนะคะ มีสีสันค่ะ ยิ่งสดนะคะ มีสีหลายๆสีก็จะเพิ่มความสวยงามค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำปุ๋ยสูตรง่ายๆนะคะ เร่งการเจริญเติบโตค่ะบำรุงไม้มงคลไม้ใบต่างๆนะคะ ให้แข็งแรงเขียวงามสีสันสวยงามค่ะ ทำยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยนะคะ นี่จะเป็นฤาษีผสมค่ะ หรือฤาษีนำโชคนะคะเขามีหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะคะเขาจะมีเสน่ห์ตรงใบนี่แหละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบแบบหยักๆนะคะ อันนี้ก็จะมีหลายสีเป็นเม็ดๆเหมือนละอองดาวนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ เป็นพืชที่ปลูกง่ายดูแลง่ายนะคะเวลาเราจะขยายพันธุ์นี่ก็คือแค่หักกิ่งเนี่ยค่ะ ไปชำเสียบลงดินนะคะ แป๊บเดียวนะคะ ก็ติดแล้วนะคะ เหมือนอย่างกิ่งเนี่ยนะคะเนี่ย น้องหมาเขามานะคะ แล้วเขาทำหัก เนี่ยก็เลยเสียบ เสียบลงดินเนี่ยค่ะ เขาก็ฟื้นตัวเร็วนะคะ เนี่ยติด นี่แหละแป๊บเดียวนะคะ ก็ติดแล้วเนาะ วันนี้ก็เลยจะพามาทำปุ๋ยแบบง่ายๆนะคะ เพื่อที่จะบำรุง ไม้มงคลต่างๆนะคะ ให้สีสันสวยงามค่ะอย่างเอ่อบอนสีอย่างนี้ก็ใช้ได้นะคะ นี่ค่ะ แก้วสารพัดนึกไม้มงคลสามารถใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ผงชูรสค่ะ ดีต่อระบบรากนะคะ เร่งรากให้เจริญเติบโตงามค่ะ ต่อไปค่ะเป็นเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่นี้คุณผู้ชมนำไปตากแดดก่อนนะคะ เขาจะได้กรอบๆนะคะ สามารถป้องกันแมลงนะคะ ในเปลือกไข่เขาจะมีแคลเซียมสูงนะคะ มีไนโตรเจน แล้วก็มีแมกนีเซียมค่ะ ซึ่งมีผลดีต่อการเจริญเติบโต เอ่อต่อพืชนะคะ ที่เขาต้องการเนี่ยค่ะเร่งการเจริญเติบโตนั่นเองนะคะทำให้ใบเขียวงามค่ะลำต้นแข็งแรงค่ะ วิธีทำง่ายๆก็คือบดนะคะบด บดให้ละเอียดเลยก็ได้นะคะ จะใช้แบบทุบหรือว่าจะใช้มือบีบๆก็ได้เนาะแต่ง่ายที่สุดก็คือ อ่ะเครื่องปั่นนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีเครื่องปั่นก็ปั่นนะคะ หรือว่าจะใส่ครกก็ได้นะคะตำเลย หรือว่าจะหาค้อนหาไม้ก็ได้นะคะ ทุบๆๆๆ เปลือกไข่เราใช้แล้วก็อย่าทิ้งนะคะ มีประโยชน์ต่อการบำรุงพืชผักมากๆเลยค่ะ แถมยังไล่แมลงได้อีกต่างหากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมดเป็นหนอนค่ะ หอยทากอะไรพวกนี้ค่ะ ที่ชอบมากัดกินใบ พืชผักของนานาโอยิ่งไม้มงคลนี่เธอชอบมากเลยนะคะ ยิ่งใกล้จะหน้าฝนเนี่ยค่ะ ต้องรีบจัดการเลยค่ะ ไข่เขาก็จะแตกออกมาแล้วนะคะ พวกหอยทากหอยเวียนเนี่ยค่ะ เป็นศัตรูพืชตัวฉกาจเลย โอเค ได้แล้วเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แป๊บเดียวค่ะ เทใส่ถ้วยเลยค่ะ ให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้นะคะ นี่ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เนาะ ไม่เป็นไร อ่า ต่อไปชูรสนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนเลยจ้ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เรานำไปใส่ไม้มงคลต่างๆได้เลยค่ะ เนี่ยเขาจะสวยตรงใบค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือมาใส่ปุ๋ยนะคะ เร่งใบค่ะ ให้เขียวงามนะคะ มีสีสีก็สีสวยค่ะเนี่ย สีสดสวยมากเลยนะคะ หนึ่งช้อนถึงสองช้อนต่อกระถางนะคะ นี่ก็ใส่ไปแล้วบ้างนะคะ บำรุงทุกๆอาทิตย์เลยค่ะ ต้นเขาจะได้แข็งแรงนะคะ เนี่ยค่ะ เรามาบำรุงนะคะ วิธีการใช้ก็ง่ายๆค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะต่อต้นต่อกระถางนะคะ อันนี้กระถางเขายังเล็กนะคะ ก็ใส่สักประมาณครึ่งช้อนก็ได้ค่ะ เร่งการเจริญเติบโตนะคะ ให้เขาแตกยอดแตกใบเยอะๆค่ะ และนี่จะเป็นบอนสีนะคะ ตอนนี้แตกออกมาเป็นกอเป็นพุ่มเยอะมากเลยค่ะ ใส่ได้เลยนะคะ กระถางใหญ่ขนาดนี้ใส่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะเลยค่ะ แก้วสารพัดนึกนะคะ ใบเขาจะสวยงามมากค่ะ มันวาวค่ะ ใส่เดือนละสองครั้งนะคะ สีสดมากเลยค่ะ สีสวยนะคะ ใส่เลย พลูฉรุ เขียวงามมากค่ะ หลังจากที่เราให้ปุ๋ยเปลือกไข่ไปเรียบร้อยหรือไม่ให้ปุ๋ยชนิดใดก็ตามนะคะ ที่เป็นเม็ดเป็นผงควรที่จะรดน้ำตามทันทีค่ะ เพื่อให้น้ำนะคะละลายปุ๋ยต่างๆค่ะ ลงไปสู่รากนะคะทำให้พืชของเราต้นไม้ของเราได้รับสารอาหารรวดเร็ว และสะดวกยิ่งขึ้นนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างรวดเร็วนะคะ เงินเต็มบ้านค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำปุ๋ยสูตรนี้นะคะ ไปบำรุงไม้ใบไม้มงคลค่ะ ได้ทุกชนิดเลยนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ